เฮ้ย ไอ้นี่นี่ ดูดิเขากลัวหมดแล้วเนี่ย แล้วจะไปล้มต้นไม้ทำไม ฮะ ทำอะไร เนี่ยเขากลัวใหญ่เลย จะทำอะไร จะทำอะไรคมหึอยากเล่นด้วยเหรอ อยากเล่นกับเขาเหรอ เล่นไม่ได้ เอ้ย เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ เดี๋ยวเขาตุยรู้เปล่า ดูมันพยายาม มันพยายามจะทำอะไรก็ไม่รู้ อืม ปล่อย พอเลยพอพอพอ พอ